แมนยู108 สวัสดีครับ หากคุณชื่นชอบข่าวสารกีฬา ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ถึงเวลาทวงคืนความยิ่งใหญ่ไลน์อัพแมนยูในกำมือแกเร็ธ เซาเกต สื่อเจ้าดังนะครับแฉว่าแกเร็ธ เซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษนะครับกระโดดขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งนายใหญ่คนใหม่ของค่ายโอลด์แทฟฟอร์ดแถมเจ้าตัวนะครับขอชะลอการเจรจาต่อสัญญากับ FA ที่ต้องการให้เขาทำหน้าที่ไปจนถึงฟุตบอลโลกปี 2026 ออกไปเป็นหลังจบศึกยูโร 2024 ด้วยเนื่องจากทำท่าว่าสนใจรับงานคุมทีมปีศาจแดง หากกระแสข่าวดังกล่าวนั้นเป็นจริงแมนยูไนเต็ดนะครับจะมีการปรับโฉมหน้าของขุมกำลังอย่างแน่นอนสำหรับซีซั่นหน้าเนื่องจากเซอร์แรดคลิฟ พร้อมทุ่มเม็ดเงินให้กับการสนับสนุนการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ก่อนหน้านี้กุนซือวัย 53 ปีเคยคุมทีมระดับสโมสรมาแล้วระหว่างปี 2006 ถึง 2009 ก่อนอำลามิดเดิลสโบร์และได้กุมบังเหียนทีมชาติอังกฤษชุด U21 ระหว่างปี 2013 ถึง 2016 จวบจนปัจจุบันนะครับอดีตกองหลังทีมคริสตัลพาเลซ แอสตันวิลล่าและมิดเดิลสโบร์นั่งเก้าอี้นายใหญ่ทรีไรออน มานาน 8 ปีแล้วและ บางทีนั้นอาจจะสมควรแก่เวลาที่เขาคิดหวนกลับไปรับงานระดับสโมสรกับทีมยักษ์ของพรีเมียร์ลีก และที่สำคัญนะครับหากเทนฮากไม่อาจพาแมนยูไนเต็ดคว้าโควต้าฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกนะครับและซิลแชมป์ FA คัพไม่สำเร็จก็มีทางเป็นไปได้สูงนะครับที่เขานั้นอาจจะกระเด็นออกจากโรงละครแห่งความฝันเพื่อเปิดโอกาสให้กับทีมได้เริ่มต้นใหม่กับกุนซือคนที่เซอร์แรดคลิฟมองว่าใช่ ว่ากันว่าหากแมนยูไนเต็ดนะครับคิดฉุดเซาเกตมาคุมทีมแทนเทนฮากพวกเขาก็จะต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับ FA เป็นจำนวน 800,000 ปอนด์และจะต้องควักอีก 10 ล้านปอนด์ให้กับนายใหญ่ดัชนะครับแลกกับการตะเพิดเขาออกจากทีมก่อนหมดสัญญา จะอย่างไรก็ตามนะครับในกรณีที่ซีซั่นหน้าเซาเกตได้รับหน้าที่ให้คุมทีมผีแดงเดอะซันนะครับได้คาดหมายว่า ไลน์อัพของทีมจะมีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรเนื่องจาก อดีตเซนเตอร์ฮาฟแสดงออกอย่างชัดเจนว่าใครเป็นนักเตะคนโปรดของเขา ผู้รักษาประตูจอร์แดนพิกฟอร์ด แน่นอนว่าองเดรโอนาน่ามีผลงานเซฟประตูในระยะหลังที่น่าพอใจมากขึ้น แต่เห็นได้ชัดเจนว่าแม้อังกฤษจะมีนายทวารฝีมือดีหลายอัตรานะครับ เซาเกตยังคงให้ความมั่นใจในตัวของพิกฟอร์ดมาโดยตลอดนับตั้งแต่ฟุตบอลโลกปี 2018 จนถึงฟุตบอลยูโรปี 2020 ขณะเดียวกันนะครับในช่วงที่ผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูน ยังก่อความผิดพลาดผีแดงตกเป็นข่าวลือกับพิกฟอร์ดเช่นกันและในเมื่อซีซั่นนี้เอเวอร์ตันถูกตัดแต้มจนเสี่ยง ต่อการตกชั้นนะครับมันก็น่าจะทำให้เซาเกตกล่อมนายทวารคู่ใจให้ย้ายมาเฝ้าเสาให้กับปีศาจแดงได้ง่ายขึ้นถัดมาก็จะเป็นกองหลังนะครับ ดิโอโก ดาโลแฮร์รี่ แม็กควาย จาลาด แบรนเวด และลุคชอนะครับ ดาโลนะครับเพิ่งต่อสัญญากับแมนยูไนเต็ดออกไปหมาดๆและด้วยฟอร์มที่คงเส้นคงวานะครับเขาจะรักษาตำแหน่งแบ็คขวาได้อย่างแน่นอนเนื่องจากเซาเกตนะครับไม่เคยชายตามองอารอน วานบิซาก้าอย่างที่ทุกคนรู้ดี ขณะเดียวกันนะครับแม็กควายนะครับที่ตกเป็นข่าวกับเวสต์แฮมไม่จำเป็นต้องย้ายทีมอีกแล้วนะครับเนื่องจากเขาเป็นนักเตะคนโปรดของเซาเกต และจะมี แบรนเวดนะครับกองหลังเอเวอร์ตันที่โดนลือว่ามีข่าวกับปีศาจแดงนะครับในช่วงหลังย้ายมาประสานงานด้วย แถมดาวเตะทีมทอฟฟี่สีน้ำเงินนะครับถูกกุนซือทรีไรออนนะครับเรียกมาติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกหมาดๆสำหรับตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับ ยังไงซะชอก็จะครอบครองพื้นที่ตรงนี้เนื่องจากเขาเป็นกองหลังอีกรายที่เซาเกตโปรดปราน ถัดมานะครับจะเป็นกองกลางนะครับ คอบบี้ ไมนูบรูโน่ แฟร์นันส์และกาเซมิโร่ครับ สำหรับโผแดนกลาง มองดูแล้วไม่น่าจะมีการปรับเปลี่ยนเนื่องจากเทนฮากปั้นไมนูขึ้นมาได้อย่างน่าประทับใจถึงขนาดเซาเกตเรียกเจ้าหนูวัย 18 ปีไปร่วมทีมชาติชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วในรายงานของกาเซมิโร่แม้จะมีปัญหาบาดเจ็บรบกวนบ่อยครั้งแต่เขายังเป็นที่พึ่งของทีมได้มากกว่ามิดฟิลด์หลายรายของทีมขณะที่แฟร์นันเป็นนักเตะคนสำคัญที่เรดเดวิลไม่อาจจะขาดได้ ในส่วนของกองหน้านะครับอเลฮันโด กานาโช แฮร์รี่เคนและมาคัส แรชฟอร์ด ที่ต้องรอลุ้นนะครับก็คือเซอร์แรดคลิฟนะครับจะเกี่ยวเคนให้ย้ายออกจากบาเยิร์นมิวนิกกลับมากินในบ้านเกิดได้หรือไม่ หลังจากอดีตดาวยิงทีมสเปอร์นะครับตกเป็นเป้าหมายของเทนฮาก เช่นกันเมื่อช่วงซัมเมอร์นะครับแต่สุดท้ายเขาเลือกเซ็นสัญญากับเสือใต้ภายใต้เม็ดเงิน104ล้านปอนด์นะครับแต่ที่แน่ๆเซาเกตมีความสัมพันธ์ที่ดีกับศูนย์หน้าวัย30ปีในฐานะกัปตันทรีไรออน ซึ่งรั้งตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติและไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขามีศักยภาพที่เหนือกว่าลัดมุดฮอยลุนชนิดที่เทียบกันไม่ได้ สำหรับปีกสองฝั่งที่พร้อมช่วยงานเคนนะครับ จะยังเป็น กานาโชซึ่งกลับคืนสู่ฟอร์มที่ดีนะครับอีกคำรบ รวมทั้งแรชฟอร์ดนะครับซึ่งแสดงความจงรักภักดีต่อผีแดงแม้จะได้รับความสนใจจากปารีสแซงต์แชร์กแมง อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเซอร์จิมตอบชัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจหรือไม่ที่จะคว้าคิริยัน เอ็มบัปเป้ เซอร์จิมแรดคลิฟนะครับเจ้าของร่วมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปฏิเสธความคิดที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะซูเปอร์สตาร์อย่างคิริยัน เอ็มบัปเป้ กองหน้าปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเข้ามาเสริมทัพในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้เอ็มบัปเป้เตรียมอำลา PSG นะครับหลังหมดสัญญาในซัมเมอร์นี้โดยเชื่อว่าเจ้าตัวจะลงเอยกับเรอัลมาดริดอย่างแน่นอนแต่ก็มีข่าวลือออกมาว่าทั้งแมนยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลนะครับพร้อมร่วมวงล่าตัวหัวหอกชาวฝรั่งเศสอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างไรก็ตามแรดคลิฟนะครับที่เข้ามาซื้อหุ้นปีศาจแดงจำนวน 27.7% และได้รับไฟเขียวจากตระกูลเกลเซอร์ให้ดูแลในเรื่องของการซื้อขายนักเตะอย่างเต็มที่เผยว่าเอ็มบัปเป้จะมาแมนยูไนเต็ดหรือเปล่านะเหรอผมจะพยายามค้นหาเอ็มบัปเป้คนต่อไปมากกว่าที่จะทุ่มโชคลาภเพื่อซื้อความสำเร็จ มันไม่ฉลาดที่จะเซ็นสัญญากับเอ็มบัปเป้ในตอนนี้มันท้าทายกว่าในการหาเอ็มบัปเป้คนต่อไปจูดเบลลิงแฮมคนต่อไปหรือรอยคีนคนต่อไป มหาเศรษฐีเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษเผยผ่านรายการพอดแคสต์ เรื่องหมดนี้นะครับก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับของ Manchester United หากคุณชอบนะครับก็สามารถกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ